ตรงนี้นะครับทุกๆคน วันนี้ผม จะมาเล่าให้ฟัง ตรงนี้มันเป็นใต้ทางด่วน แถวหลังหลังสำนักงานเขตลาดกระบังใช่ไหมครับ มันจะมีที่ตกปลาครับเขาจะตกปลากันอยู่ตรงนี้เยอะมาก คือตรงเนี้ยมันเป็น อ่าให้ตก ฟรีครับสาธารณะ คลองคลองสาธารณะใช่ไหมครับแต่มันมีไอ้พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ พวก ที่ตกปลาแล้วมันมัน มัน ไม่จะพูดยังไงดีครับ ก็คือบอกเอาง่ายคือสุภาพหน่อยแล้วกันคือมันมักง่ายครับมันมักง่าย ดูดูมันมันตกตกปลานะครับมันตกได้ครับ ปลาแบบนี้ครับ นี่ฮะ อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรอ่ะปลามังไอปลาดูดปลาอะไรเนี่ยปลาดูดโคลนอ่ะเขาเรียกอะไรปีศาจอะไรสักอย่างเนี่ย นี่ครับมันตกได้เสร็จมันก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยฮะ ดูครับไม่ไม่ไม่ใช่น้อยๆนะครับหลายตัวมากฮะ นี่ครับ มันก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับแล้วมันก็เหม็นนะครับ แล้วมันก็มานั่งดมเอาฮะ นี่อยู่อยู่ข้างล่างอีกครับข้างล่างอีกหลายตัวเลยนะ เนี่ย เนี่ย หลายตัวเลยครับ พอดีกล้องไม่ไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เออแล้วมันตกได้แทนแทนที่มันจะเอาถ้ามันไม่เอาลงน้ำมันเอา กระทบเอ่อสิ่งแวดล้อมมันก็น่าจะเอาไป ฝังไปอะไรทิ้งให้มันดีๆฮะเอานั้นเอามาทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วดูที่ความสกปรกโอ้โห มักง่ายมากครับแล้วมันนั่งดมเอาอย่างเงี้ย แทนที่จะ ได้นั่งตกปลาชิวๆบรรยากาศดีๆหน่อยมาเห็นสภาพแบบนี้หมดอารมณ์เลยฮะ มักง่ายจริงๆครับพวกเนี้ยโอ้โหมันทิ้งไปอย่างเงี้ยมันทิ้งไว้อย่างงี้เลยอ่ะ แล้วมันก็เหม็นไงครับ โอ้แย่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 